มีคำถามมาถึงเราแล้วครับ คำถามแรก ที่นักวิชาการพูดกันว่าคดีทายาทกระทิงแดงนั้นจบแล้วไม่สามารถรื้อฟื้นแล้วได้แล้วนั้นจริงไหมนะครับจากคุณโบซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าอาจารย์น่าจะเหมาะสมกว่าเชิญอาจารย์ตอบดีกว่า
ครับ ครับ เออคือเป็นคำถามที่ร้อนแรงนะครับแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์มากนะครับเรื่องของคดีของคุณบอสนะครับที่ในท้ายที่สุดเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้องและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีความเห็นเป็นในทำเดียวทำนองเดียวกันทำให้คดีสิ้นสุดลง
ครับ อืม ครับ
นะครับจริงๆเรื่องนี้นะครับคดีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อสังเกตที่ควรจะตั้งคำถามดังๆอยู่หลายเรื่องนะครับ
อืม
เรื่องแรกเนี่ยนะครับคุณธนาธรลองสังเกตดูนะครับระยะเวลาการสอบสวนของคดีเนี่ย มันใช้เวลายาวนานมากเรื่องมันตั้งแต่ปีห้าสิบห้านะครับเพิ่งมาจบเอาปีหกสิบสาม แปดปีนะครับ
อืม ครับ
พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการใช้เวลาในการขั้นตอนการสอบสวนและการสั่งคดีเนี่ยนานมากเมื่อเทียบกับคดีอื่นๆนะครับนี่จุดสังเกตข้อที่หนึ่งทำไมมันนานอย่างนี้นะ
อืม อืม ครับ
ข้อที่สองนะครับ เราก็มารู้ข้อเท็จจริงกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี้เองครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ยที่มีการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเพราะมันเกิดจากพยานบุคคล
อืม อืม
รายใหม่ๆเข้ามาให้การนะครับพยานบุคคลรายใหม่เนี่ย
อ๋อ นี่คือคนหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไป
ใช่ใช่
เออ
พยานบุคคลเนี่ยมันมีอยู่หกคนที่เข้ามาใหม่หกคนเนี่ยแยกเป็นสี่คนแรกเนี่ยนะครับมาให้การเรื่องของ
ความเร็ว
ความเร็วรถจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็นประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะครับอีกสองคนหลังเนี่ยมาให้การทำนองว่า เอ่อมันมอเตอร์ไซค์ของดาบตำรวจท่านเนี้ยนะครับปาดมาสองเลนปาดมาสองเลนทำให้เอ่อรถเฟอร์รารี่เนี่ยมันหยุดไม่ทันนะครับดังนั้นมันก็จะกลายเป็นประมาทร่วมกันแทนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหกคนนี้ที่น่าสนใจคือโผล่มาตอนสุดท้ายโผล่มาเมื่อหลังจากเหตุการณ์ชนกันเกิดขึ้นแล้ว
ไปขวางทาง อ่า อ่า
เจ็ดถึงแปด ปี
อืม
นะฮะผมเล่านี้ให้ฟังนิดนึงครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราเคยมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกานะครับว่า
ครับ
กรณีที่มีพยานหลักฐานใหม่ๆพยานผู้เชี่ยวชาญใหม่ๆโผล่มาทีหลังหลังจากเกิดเหตุนานๆเนี่ย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่แล้วศาลท่านจะไม่รับฟังศาลจะบอกว่าฟังไม่ขึ้นเพราะว่ามันมีโอกาสมากเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ
อืม
เจ็ดแปด ปีมันเพิ่งโผล่มามันไปปั้นพยานกันหรือเปล่าเพื่อจะช่วยเหลือผู้ต้องหาช่วยเหลือจำเลยหรือเปล่าดังนั้นส่วนใหญ่แนวศาลเนี่ยจะไม่รับฟัง
อ่า อืม อืมอืม อืม
อัยการสูงสุดที่เริ่มที่ร่วมกันทำคดีนี้ก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุไปท่านก็เคย มีคำสั่งสั่งการมาแล้วเหมือนกัน
อ่า
นะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่รับฟังไอ้พวกพยานที่เข้ามาใหม่นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงน่าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพยานบุคคล
หายไปไหนมา
หกคนนี้หายไปไหนทำไมแปดปี เจ็ดแปด ปีให้หลังถึงเพิ่งเพิ่งโผล่มานะครับแล้วก็
ครับ
จุดสังเกตอีกข้อหนึ่งคือเรื่องความเร็วรถผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก
อืม อืม
นะครับสภาพการชนขนาดนั้นแล้วลากกันลากศพผู้ตายไปถึงบ้านไปร้อยเมตรเนี่ยแล้วก็บอกว่าวิ่งมาประมาณแปดสิบกิโลเมตร
เป็นร้อยเมตร อืม
ตอนนี้มีคนแซวกันวันที่ผมไปประชุมสภาไปประชุมกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎรเขาแซวกันบอกว่า
ครับ ครับ
ต่อไปเนี่ยรถเฟอร์รารี่ไม่กล้าขายในประเทศไทยแล้วครับเมื่อคุณซื้อเฟอร์รารี่มาคุณขับได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม <laughs>
นะก็มีการแซวกันตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์นักวิชาการออกมาให้ความเห็นจำนวนมากบอกว่า
อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะครับสสของพรรคก้าวไกลคนหนึ่งที่เป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่เนี่ยตอนนั้นเขาเป็นนายตำรวจพิสูจน์หลักฐานคือ
ครับ ครับ
พันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์นะครับเขาก็วิเคราะห์
สารวัตรเพียว
วิเคราะห์เลยลองไปดูในเพจของเขาได้
ครับ
วิเคราะห์ชัดเจนเลยว่า ในท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่น่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เหลือความเร็วแค่แค่แค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเช่นตั้งแต่เกิดเหตุอยู่ดีๆ
ครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปหลบในบ้านเอาพ่อบ้านออกมารับผิดแทนสุดท้ายก็ออกมา
อืม อ่า
ผู้ก่อเหตุอยู่ดีๆผู้ต้องหาอยู่ดีๆหนีหลบหนีไปจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มันมีการสั่งไม่ฟ้อง
อืม
คดีเนี้ยสั่งไม่ฟ้องกันแบบเงียบๆเลยนะฮะไม่มีใครรู้นี่ถ้า
ครับ ครับ
ซี เอ็น เอ็น
ไม่เอามาออกมาไม่รู้ไม่รู้
ไม่ออกมาไม่มีใครรู้ เรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับที่สังคมเฝ้าจับตามองมาโดยตลอด
อืม ครับ
ทำไมการสั่งไม่ฟ้องเกิดขึ้นตำรวจกับอัยการไม่แถลงข่าว
ครับ
ทำไมใช้วิธีเงียบๆนะฮะ ยังไม่นับล่าสุดอะไรนะยาสีอะไรนะ
โอ้อันนี้ยิ่งหนักเลยนะ
รักษาฟัน โคเคนรักษาฟันอีกนะมัน
สังคมไทยนี่เราเสกให้เฮโรอีนเป็นแป้งได้
กลายเป็นแป้งมันครับ
วันนี้เราเสกให้โคเคนกลายเป็นยาสีฟัน
ยา อ่ะเป็นก็เป็นเออเป็นยารักษาฟันได้นะครับอันนี้มันเป็นเอ่อนี่ยังไม่นับรวมมีอีกหลายข้อหาที่สั่งไม่ฟ้องนะครับเช่นเมาและขับเนี่ยนะครับสั่งไม่ฟ้องเพราะอะไรฮะเขาบอกว่า
ยารักษาฟัน นะฮะ ครับ
เขาไปดื่มแอลกอฮอล์ตอนหลัง
กินที่บ้าน กลับบ้านแล้วไปดื่ม
เกิดเครียดแล้วไปดื่มนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยขาดอายุความ
เครียด ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องมากทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันสะท้อนอะไรผมคิดว่า มันสะท้อนอยู่หลายเรื่องเนี่ยอันแรกหนึ่งคือ
อืม
ถ้ามันน่าสงสัยจริงๆว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเซตกันมาขนาดเนี้ย
อืม
มันถูกสังคมตั้งคำถามแน่นอนว่านี่ทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่า
อืม
มันสอดรับสอดรับกันอย่าง
อืม
มีนัยยะสำคัญมากจนกระทั่งเมื่อเรื่องแดงขึ้นมาคราวนี้ก็ต้องไปแก้ปัญหากันทีละจุดแล้วครับ
อืม
กลายเป็นเขาเรียกอะไรปัญหาแบบงูกินหางลิงแก้แห
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละคนบางคนไม่เกี่ยวด้วยคนอื่นทำกันมาเนี่ยต้องมาอธิบายแก้เป็นจุดๆๆไปนะฮะ
ครับ
อันที่สองคือ ผมคิดว่าสิ่งที่น่าเห็นใจมากที่สุดคือ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คุณค่าในชีวิตของของนายตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยอยู่ตรงไหน คนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยอยู่ตรงไหน
อาจารย์อันนี้นี่ไม่ใช่มีแค่ดาบตำรวจที่ตายไปที่เสียชีวิตที่ต้องคืนความเป็นธรรมให้เขานะครับ
ครับ ครับ
ยังมี ตำรวจอีกหลายคนที่ถูกย้ายถูกคำสั่งย้ายอย่างไม่เป็นธรรมเพราะคดีนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับใช่
อืม
แล้วเราเราลองนึกสภาพสิครับว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าดาบตำรวจท่านนี้เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่นะครับหรือว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วเขามีจิตสัมผัสลงมาถึงได้แล้วเขาเห็นภาพวันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแถลง มาแถลงบอกว่าในท้ายที่สุดก็มันจบแล้วล่ะครับโอ้โหจะรู้สึกยังไงนะฮะแล้วก็
ครับ
สรุปรวมๆเนี่ยผมเห็นว่า กระบวนการคดีสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ทั้งหมดเนี่ยมัน ใช้คำสั้นๆคือไม่เห็นหัวประชาชน
อุกอาจ
เออไม่เห็นหัวประชาชนอุกอาจคือทำกันแบบเรียกได้ว่ากะเงียบๆบังเอิญเรื่องแดงปุ๊บขึ้นมาแล้วแล้วอธิบายความกันแต่ละอย่างเนี่ยมัน
อืม
เหมือนคนไทยกินแกลบกินหญ้าแหละครับฟังแล้วจะว่าโอ้โหเฮ้ยมันมันบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆมันมันตลกมากเลยนะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับก็เรื่องแดงขึ้นมา กรรมาธิการสามัญประจำสภาสนใจเรียกกันมาสอบเชิญมาชี้แจงตั้ง
ครับ
สามสี่ คณะนะครับ
ครับ
ท่านนายกก็ตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณานะครับอัยการตำรวจตั้งอะไรกันเต็มไปหมด
ครับ ครับ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผลทางกฎหมายเนี่ย มันจบไปแล้วนะ
อืม
เพราะว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยัน
อ่า
สั่งไม่ฟ้องเหมือนเดิมมันทำให้คดีมันถึงที่สุดไปเรียบร้อย
ครับครับ
เหลืออยู่ทางเดียวคือผู้เสียหายต้องไปฟ้องคดีอาญาเอง ปัญหาคือผู้เสียหายต้องไปฟ้องเองเนี่ยปัญหามันเป็นอย่างนี้ฮะคือ ไอ้เขามีญาติหรือเปล่า ญาติเขาประสงค์จะฟ้องไหมยังไม่นับรวมว่าถ้าฟ้องไปจะเจออิทธิพลอะไรอีกไหม
อืม อืม
ข่มขู่คุกคามไหมทุนทรัพย์จะเอามาจากไหนในการสู้คดีนะฮะแล้วก็
ครับ
ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ถึงกำหนดระบบการฟ้องคดีโดยรัฐเพราะเรารู้ว่าบางทีจำเลย
อืม
ผู้เสียหายเองฟ้องไม่ไหว
อืม
เราต้องมีระบบการฟ้องคดีโดยรัฐแต่ตอนเนี้ยไอ้ระบบการฟ้องคดีโดยรัฐในคดีนี้มันถูกชัตดาวน์ลงไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
นะฮะทีนี้ในท้ายสุดจะทำอย่างไรผมเห็นแบบนี้นะฮะ ไอ้คำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการเนี่ย ถ้าหากเราพิสูจน์ได้จริงๆนะครับว่ามันเป็นคำสั่งที่เกิดจากมูลเหตุจูงใจในการประพฤติมิชอบทุจริต
อืม
มันจะกลายเป็นคำสั่งไม่ฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พอเป็นคำสั่งไม่ฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นหมายความว่า ผู้เสียหายสามารถฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งไม่ฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้
ดังนั้นต้องเป็นผู้เสียหายญาติผู้เสียหาย
ใช่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องนี้ไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งไม่ฟ้องอันนี้เสีย
อืม
แต่แน่นอนเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันเกิดจากมูลเหตุจูงใจทุจริตประพฤติไม่ชอบคอร์รัปชันอะไรว่าไป
อืม อืม อืม
ก็ต้องไปลองดูแล้วก็ต้องลองไปฟ้องซึ่งก็ต้องไปฟ้องต่อศาลยุติธรรมเพราะมันเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญาผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจถ้าอยากจะทดลอง
ครับ ครับ ผม ผมมีประเด็นอย่างนี้ครับอาจารย์ <coughs> ผมคิดว่า ไอ้เรื่องการคืนความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้รวมถึงการเอาเอ่อลูกชายของของเอ่ออยู่วิทยาเนี่ยครับ
ครับ
กลับเข้ามารับผิดในสิ่งที่เขาทำเป็นประเด็นเนี่ย
ครับ
แต่ผมว่าสังคมมันไปไกลกว่านั้นแล้วแหละมันไม่ได้เห็นต้องการเห็นแค่นั้นละ
ครับ ครับ
มันต้องการเห็นตั้งแต่ตำรวจ
อืม
อัยการ
ครับ
นะครับ รวมถึงผู้พิพากษาด้วย
ครับ
ที่มีส่วนร่วมปั้นคดีนี้ขึ้นมา
ครับ
รับผลกรรมจากการกระทำของเขาด้วยมีโอกาสไหมอาจารย์ที่ไปมากกว่าเรื่องคดีแต่ไปให้ถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ครับ อืม ครับ
รวมเอาคนที่มีส่วนร่วมในการปั้นคดีนี้
อืม
รับผลกรรมกับสิ่งที่เขากระทำทำได้ไหมอาจารย์
ครับ คือเนี่ยฮะอันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมจำความได้มันมีกรณีเช็คบิลกระบวนการยุติธรรมหลังจากที่มี
ครับ
สืบมาได้ว่าคุณไปจับแพะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปั้นปั้นปั้นพยานปั้นคดีขึ้นมามีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ผมเคยเห็นกับตาคือ
อืมอืม อืม
กรณีเชอรี่แอนดันแคน
โอ้โหไม่ทันจริงๆอาจารย์
คือสมัยนู้นเลยนะครับก็คือไปปั้นกันจนมาแล้วกลายมาเป็นภาพยนตร์เลย
ขอ ชื่อคุณคุณ เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือสุดท้ายคุณเอาคนไปขังคุกนะครับจนศาลศาลฎีกาพิพากษาว่าเขาบริสุทธิ์
อ่า อืม
นะครับเขาไม่ใช่เป็นคนฆ่าในท้ายสุดเกิดจากการปั้นข้อเท็จจริงพยานหลักฐานขึ้นมาหมด
อืม อืมอืม อืม
ใช้เวลานานมากสู้กันเป็นหมากาจนเขาไปทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า
อย่างเนี้ยคือมันต้องต่อสู้ยาวทีนี้ ผมคิดว่าปัญหาความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับแทนที่จะต้องให้เหยื่อให้ผู้เสียหายต้องมาสู้ตามลำพัง
อืม อืม
รัฐบาล
อืม
ในฐานะเป็นคนที่ดูแลเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อืม
ต้องแสดงบทบาทมากกว่านี้นะครับ
ครับ ครับทีนี้อาจารย์สำหรับผมเนี่ยเอ่อผมไม่ได้อยากเห็นแค่คดีนี้นะครับ
อืม
เอ่อมีการพิจารณาใหม่
ครับ
มีการเพิกถอนคำอะไรนะคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการ
คำสั่งไม่ฟ้อง ครับ
นะครับ ผมอยากเห็นกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนการตั้งแต่ตำรวจอัยการศาล
ครับ
ได้รับการปฏิรูปด้วย
ครับ
ซึ่ง ไอ้ระบอบที่กระบวนการยุติธรรมเป็นที่พึ่งของประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ได้เป็นที่พึ่งของคนจนไม่ได้
ครับ
มัน เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้สังคมไทย
อืม
มันเดินมาถึงขนาดนี้
ครับ
ตราบใดที่ประชาชนหมดศรัทธากับ กระบวนการยุติธรรม
ครับ
มันเหลืออย่างเดียวฮะ
อืม
มันหันหน้าลงถนนมันหันหน้าสู่ความรุนแรง
ครับ
เพราะกระบวนการยุติธรรมไม่ได้รับความเชื่อถือไม่ได้รับความศรัทธาจากประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเพื่อที่จะป้องกันนะครับป้องกันในสิ่งที่เรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ย
อืม
มันมีทางเดียวเท่านั้นเองก็คือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ
อืม ครับ
ให้เป็นที่ศรัทธาของประชาชนได้
เรื่องอืม
เรื่องนี้ผมยกตัวอย่างมาเลเซียนิดนึงครับอาจารย์
อืมอืม ครับ
สมัยตอนที่คุณนาจิบราซักยังเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียอยู่คุณนาจิบเนี่ยได้ทำการฉ้อโกงครั้งใหญ่
อืม
ของโครงการ วัน เอ็ม ดีบี
วัน เอ็มดี บีเนี่ย
ซึ่งคุณปณิกานะครับก็ได้อภิปรายเรื่องนี้นอกสภา
อืม ครับ
ก่อนเพราะพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณปณิกาก็ได้เตรียมเรื่องนี้แล้วก็อภิปรายนอกสภานะครับ
ถูกยุบไปก่อน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียเนี่ยเมื่อประชาชนนะครับภายใต้เขาเรียกว่าภาคีแห่งความหวัง
ครับ
ปากตันฮารปันชนะการเลือกตั้งขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ย ในนามของประชาชนในนามของผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศ
อืม
เราจะต้องเอาคนที่มีส่วนร่วมกับกระบวนการนี้เข้ามารับผิดให้ได้
ครับ ครับ
นะครับ กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อนาจิบราซักอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียนะครับถูกตัดสินว่า ทุจริตฉ้อโกง แล้วก็ถูกตัดสินว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า breach of trust
อืมอืม
นะครับภาษาไทยอาจจะเรียกว่าอะไรทำลายความเชื่อมั่น
อืมอืม ครับ
ที่ประชาชน
ครับ
ไว้วางใจมานะครับจนทำให้คุณนาจิบราซักเนี่ย นะครับ ติดคุกสิบสองปี
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า ความพยายามของประชาชนความพยายามของรัฐบาลถ้าเกิดว่าจริงใจแล้วกดดันผลักดันอย่างต่อเนื่องมันเอาคนที่ครั้งหนึ่งเคยมีอำนาจได้ขนาดนาจิบราซักเนี่ย
อืม ครับ
มาลงโทษได้จริงๆ
ครับ
ผมอยากเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทำแบบนั้นในประเทศไทย
อืม
มันเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ก็ รัฐบาลคอสอชแต่ยึดอำนาจมาก็โฆษณาตลอดว่าตัวเองเข้ามาปฏิรูปประเทศ
ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะปฏิรูปอยู่ในแผนปฏิรูปประจำเลยก็คือปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อืม
แล้ว <laughs> พอมาเกิดคดีนี้ขึ้นมา
อืม
สั่งไม่ฟ้องคดี คุณบอสเนี่ยนะครับปุ๊บเนี่ยโอ้ ผมว่าข้ออ้างในการปฏิรูปประเทศปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนี่
มันเบาไปเยอะเลยใช่
จบ เบาไปเยอะเลยครับว่าในท้ายสุดคุณครองอำนาจมาหกปีนี่
ครับ
นะผลลัพธ์คืออะไรดังนั้นสำคัญนะฮะเอาใจช่วยนะฮะอยากจะให้รัฐบาลท่านนายกประยุทธ์เนี่ยฟื้นความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรมด้วยคดีนี้แหละนะครับถ้าท่านทำสำเร็จท่านก็ได้แต้มทางการเมืองนะครับว่าประชาชนยังเชื่อว่า
ครับ
ท่านคือผมก็เชื่อว่าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกแต่ว่าบังเอิญมันมาอยู่ในสมัยนี้ของท่านนะท่านก็ต้องบริหารจัดการให้ได้ ฟื้นความเชื่อมั่นนะครับกลับมาให้ได้ว่าให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง
แต่อาจารย์ผมผมอาจจะเห็นต่างขออนุญาตเห็นจากต่างกับอาจารย์เรื่องนี้นะผมว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้ามันกระบวนการที่นำมาสู่จุดนี้ได้
อืม อืม
มันเป็นกระบวนการที่ปั้นแต่งขึ้นมาจริง ถ้าเรื่องใหญ่ระดับนี้อาจจะรู้นะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้เขาพิสูจน์ต้องพิสูจน์ด้วยกัน
ก็ต้องพิสูจน์กันใช่ อย่างน้อยความจริงใจที่จะทำให้เรื่องนี้ความจริงมันปรากฏเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ ครับ
นะครับ